รายละเอียดสินค้า Smarthome เตาแม่เหล็กไฟฟ้า WPA 2009 กำลังไฟ 1200 วัตต์ พร้อมหม้อสแตนเลสฝาแก้วเนื้อหนาทนความร้อน หน้าเตาทำจากเซรามิก ทำความสะอาดง่าย น้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายสะดวก ใช้งานง่ายด้วยปุ่มกดระบบสัมผัสฟังก์ชันการทำอาหารถึง 5 แบบ เลือกใช้งานได้หลากหลายเช่น อุ่นตุ๋นซุปผัดทอดทอดไฟแรงต้มน้ำและสุกี้ ปลอดภัยด้วยระบบตัดการทำงานอัตโนมัติเมื่อไม่มีภาชนะตั้งบน เลขมอก. 1641-2552 รุ่น WPA 2009 กำลังไฟฟ้า 1200W ชื่อสินค้าเตาแม่เหล็กไฟฟ้า แรงดันไฟฟ้า 220V ความถี่ไฟฟ้า 50Hz ความยาวสายไฟ 1.2 เมตร ประเภทปลั๊ก ปล๊ก 2 ขากลมประเภท OI 0.75mm 22 ขนาดสินค้า 35x 28x 6 5 เซนติเมตร รับประกัน 3 ปี น้ำหนักสินค้า 1 46 ก.ก. อุปกรณ์เตาแม่เหล็กไฟฟ้าและหม้อต้ม 1 ชิ้น ขนาดกล่อง GB 305x 160x 385